ครับ สวัสดีครับ OHM TOYs Channel นะครับ วันนี้เอางาน Hot Toy นะครับ เป็นตัว Rescue นะครับ มาให้ดูนะครับ ก็เป็นภรรยานะครับของ Iron Man นะครับ ในภาค Endgame นะครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมเก็บสะสมนะครับ ตอนนี้ได้มา 10 เดือน 10 นะครับ ราคาอยู่ที่ 5,430 บาทนะครับ ก็มันลดราคาเยอะมากนะจาก 6,700 บาทนะครับ 10 เดือน 10 นี่ต้องจัดเลยนะครับ เพราะมันลดเยอะนะในส่วนนี้ ตัวนี้ก็เป็นตัว die-cast นะครับ แล้วก็ เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่เก็บสะสมนะ หลังจากที่ Mark 85 นะครับ ก็จัดไปอย่างละ 2 ตัวนะ <laughs> เพราะว่ามันสวยมากเลยนะครับ ก็มาตั้งโชว์สวยๆนะ ทั้งภาค Damage แล้วก็ภาคธรรมดานะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกล่องกันก่อนนะครับ ข้างบนมีอะไรนะครับ ก็ Rescue นะครับ สีกล่องนี่สวยงามมากเลยนะ แล้วก็ตัวกล่องทำลาย ไม่หวือหวาเท่าไหร่นะ ผมว่าด้านข้างนะครับก็จะคล้ายๆกับพวกMark 85 เนาะ ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตาลิขสิทธิ์นะครับของดิสนีย์นะครับ สวยงามทีเดียว เดี๋ยวมาดูข้างในครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจครับ เปิดกล่องออกมาแล้วนะครับ ก็จะมีในส่วนของ หัวนะครับ แล้วก็ หัวเปิดไฟเนาะ นะครับ หัวที่เป็นภรรยาของไอรอนแมนนะ <laughs> แล้วก็ในส่วนของมือนะครับ มือปล่อยพลังกับมือขยับได้เนาะ นะครับ ให้มาตามมาตรฐานนะครับ แล้วก็ในส่วนของฐานต่างๆนะครับ แล้วก็ฐานนะ ฐานนี้รู้สึกว่า เน่าอีกแล้วนะฮะ ฐานเน่าก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็ไม่ต้องใส่นะฮะ เดี๋ยวเรามาประกอบร่างครับว่าจะสวยงามแค่ไหนครับ ครับก็เอาหุ่นออกมายืนแล้วนะครับ หุ่นสวยงามมากนะครับ สีเหมือนกับกล่องเลย นะฮะ สีฟ้าออก ม่วงๆนะผมว่า เดี๋ยวเรามาดูส่วนสูงกันก่อนครับว่าสูงเท่าไหร่ครับ ส่วนสูงอยู่ที่ 30 เซนนะครับกลางแขนกลางขาอยู่ที่ 15 เซนนะครับ ก็ ถ้าเป็นพวกไอตัว ปืนยิงอะนะ น่าจะมากกว่านี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูว่ามีอุปกรณ์อะไรที่แถมมาให้บ้างนะครับ ก็เริ่มจากคู่มือนะครับ ควรเปิดอ่านทุกครั้ง นะครับ แล้วก็ อาวุธก่อนเลยเนี่ยผมชอบตัวนี้มาก ตัวยิงแสงเนี่ย สวยงามมากแล้วเบานะตัวนี้เบานะไม่หนักนะตัวนี้เบาๆเลยไม่หนักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าหุ่นมันต้องถือตลอด มันก็คงไม่ไหวเนาะ นะครับ แล้วก็ถ่านนะครับที่ เน่าแล้วเพราะหนังมันนานแล้วเนาะนะครับ ช่องผมไม่ค่อยใส่ถ่านหรอกครับเพราะว่า กว่าจะมาแต่ละตัวในถ่านเสียหมดแล้ว <laughs> นะก็เลยไม่ค่อยเอาถ่านออกมานะครับเท่าไหร่อ่ะปีกนะฮะ ปีกปล่อยพลังนะครับ ปีกผีเสื้อนะครับ เหมือนMark 85เลยนะครับ สีสวยเอาดูใกล้ๆนะ ดูเหมือน ปีกเครื่องบินนะฮะ สวยดีนะครับ ก็พับได้งอได้แต่ตัวนี้ผมว่า เสี่ยงหักมากเลยนะบางมาก เขาน่าจะทำหนาๆหน่อยเนาะแต่ว่าเขาถ้าทำหนามันก็จะเหมือน ปีกไม่ลอยอะเนาะ ผมว่าคิดว่านะ อ่ะเดี๋ยวมาดูของตัวอื่นอีก อ่ะหัวนะครับหัวนางเอก นะครับ ก็สไตล์ของไอรอนแมนนะเนาะนะครับ ก็มีแม่เหล็กนะฮะเปิดหน้ากากได้ปิดหน้ากากได้นะครับ นะฮะ มีอะไรให้อีกมือนะครับ มือก็เป็นมือ ปล่อยพลังนะครับ มือปล่อยพลังสียังปกติอยู่นะครับเพราะว่ามันยังเป็นเวอร์ชั่นใหม่ๆไม่เหมือนพวกไอรอนแมน ภาคเก่าๆเนาะที่มันมาตอนแรกนะสีนี่ไปหมดแล้ว นะ มือปรับได้นะครับ นี่ทำท่าเลิฟๆนะ <laughs> มือเล็กๆเขาก็ทำสวยดี นะครับโอเคเลย อะไรอีกสุดท้ายท้ายสุด ยัง มีตัวที่เสียบปีกด้วยนะฮะ นะครับเอาไว้เปลี่ยน ฐานนะฮะ ที่หนีบนะครับเอาไว้ลอย ทำท่าลอยเนาะ Dynamic Stand นะครับ ฐานตัวนี้สวยนะผมว่า เป็นสีฟ้าเนาะของ Mark 85เป็นสีแดงนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวหุ่นกันครับว่า จะมีรายละเอียดเป็นยังไงนะครับหยิบมาเลยนะครับ หุ่นนะครับด้านหน้านี่สวยงาม หันเอียงได้นะครับก้มเงยได้นะครับก็ตามสไตล์ของ Iron Man นะครับ body หุ่น ดูในกล้องมันเป็นออกสีน้ำเงินนะสีน้ำเงินสีฟ้านะครับแต่ดูตัวจริงนี่เป็นออกสีม่วงนะ สีม่วงเลยนะผมว่า สีม่วงมากกว่าสี ในโทรศัพท์เนาะ ของผมใช้ซัมซุงโน้ต20นะครับถ่าย สีเพี้ยน <laughs> สีเพี้ยนไม่เหมือน สีตัวจริงนะครับ แขน สวยดีนะครับ ด้านหลัง เหมือนพกกระเป๋าเป้ นะ ครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการขยับแข้งขยับขากันเริ่มจากแขนก่อนเลยนะครับยกได้ตรงนี้ ดึงได้ไหมก็ดึงได้นะเหมือนกับ ไอรอนแมน หรือวอร์แมชชีนนะครับดึงออกได้ ปกตินี่ก็หมุนได้นะครับ งอได้นะครับ ดีนะตรงนี้มีพับขึ้นพับลงเหมือน Mark 95เนาะ แขนปีกนะครับเวลาบินถอยหลังอะนะครับมือก็ปรับได้ มือปรับได้ปกตินะฮะ เดี๋ยวส่งคืนกัน นะครับ หน้าอกล่ะ นะ อาจจะต้องหาอะไรแงะหน่อยนะครับ ในส่วนของหน้าอก ดึงได้ไหม ดึงได้ปกติ ก้มเงยได้นะครับ ก้มเงยได้ไอพ่นด้านหลัง นะฮะ โอ้เห็นข้างในเลย ขาล่ะ ขาตรงนี้ก็ปรับได้นะ ดึงได้นะดึงสเต็ปได้นี่ นะครับอันนี้ก็ปรับได้เหมือนกันนะ ปรับหลบได้ ยกได้โอ้โหยกได้ถึงนี่เลย โอ้โห สุดจริง นะครับ ดึงขึ้นได้ ขาล่ะพับได้ไหม ก็ได้ปกติอยู่แล้วนะ เข่า ไดแคสเนาะแต่ว่ามันเบากว่าไอรอนแมนนะตัวนี้ก็ปรับได้ นะครับด้านหลังก็ปรับได้ นะฮะ ปรับได้นะครับ ฝ่าเท้า มีน็อตด้วยนะฮะ โอเคสวยงามเลยนะครับเดี๋ยวมาดูด้านหลังก่อน ด้านหลังเปิดปีกชอบจริงๆ ควรอ่านคู่มือก่อนนะไม่ใช่แงะแงะแงะแล้วก็หักนะครับ ปีกตัวนี้มีปัญหานิดหนึ่ง เดี๋ยวต้องขยับขยับหน่อย นะครับดึงขึ้นยากแน่น นะฮะ ต้องดึงขึ้นเดี๋ยวค่อยแงะดีกว่าไม่มี <laughs> ไขควงนะครับเดี๋ยวมาจัดท่าจัดทางกันครับว่าเป็นยังไงครับเปิดด้านหลังออกมาแล้วนะครับก็สวยดีนะครับเพราะไอ้ตรงนี้ตัวเปลี่ยนฐานอยู่ตรงนี้นะ ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนเอาตัวนี้ใส่เข้าไปนะ เพื่อจะ ใส่ปีกนะครับ ใส่ปีกตัวนี้นะก่อนที่จะ ไปเล่นท่าด้าน <laughs> หน้านะฮะ ครับเมื่อใส่ปีกไปแล้วสวยงามมากนะตัวนี้ก็เปิดได้นะ เปิดได้ปกติเลยนะครับ ดูจากด้านข้างนะ ฮะ เปิดได้สวยดีนะครับแต่ว่า เสียวตรงไอ้พลาสติกตรงนี้หัก <laughs> ต้องระวังนะเวลาเล่นอย่าทำหล่นทำร่วงนะไปแน่นอนนะครับตัวนี้หักแน่นอนนะครับ เดี๋ยวไปตั้งโชว์กันครับ ครับก็เอามายืนแล้วนะเท่มากนะฮะเดี๋ยวดูใกล้ๆเลยนะครับ สุดๆจริงๆนะครับ สุดตรงมีปีกนี่แหละนะฮะ มีปีกแล้วสวยงามมากเลยนะครับก็ แนะนำให้ไปจัดนะฮะราคาไม่แพง 5,000 บาท <laughs> นะฮะยังมีอยู่นะสินค้ายังมีอยู่นะ11 เดือน 11 ก็ไปจัดกันได้นะครับเดี๋ยวมาดูในส่วนของการใส่ รังสีบีมนะฮะการยิงไปข้างหน้านะครับเดี๋ยวมาดูกันครับ ใส่ตัวยิง รังสีไปแล้ว <laughs> นะฮะยิงพลังไปแล้วนะครับก็สวยดีนะฮะ ดูนะฮะด้านข้างนะครับ ผมว่าถ้าใส่ในส่วนนี้นะครับก็แปลกอีกแบบหนึ่งเนาะแต่ว่าถ้าใส่ปีกเข้าไปด้านข้างเนาะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะ ครับเมื่อใส่เข้าไปแล้วนะหุ่นมีกับ <laughs> อาการ เซไปข้างหน้านะครับเดี๋ยวหมุนให้ดูนะ มีการเซไปข้างหน้านิดนึงนะฮะ ก็ตามความหนักเนาะ ของไอตัวบีมพลังแล้วก็ตัวปีกนะฮะมันรวมกันแล้วมันก็หนักนะฮะ ก็แล้วแต่นะถ้าจะจัดท่านี้ก็ต้องประคองกันหน่อยนะจับกันหน่อยนะ เผลอๆอยู่นานๆอาจจะหล่นได้ นะครับถ้ามีการสั่นสะเทือนเนี่ยเริ่มงอลงแล้วเห็นไหมครับ งอตกลงไปแล้วนะครับ ครับเดี๋ยวมาดูในส่วนของการยืนคู่กับ Mark 85 ดูครับว่าเป็นยังไงครับ ครับก็เอามายืนนะครับกับ Mark 85 ภาค Damage นะครับกับ ธรรมดานะ ก็ ผมว่านะ ควรเก็บ <laughs> ทั้งสองภาคนะ <laughs> ในส่วนของ Mark 85 เนี่ย ผมเก็บอย่างละ2ตัวเลยนะครับเพราะมันสวย แต่ข้อเสียของ Mark 85 Damage นะครับ ก็คือหน้ากากมันเนาะมันก็คือตัวเนี้ย นะครับ แทนที่จะมีหน้ากาก Damage แถมให้นะ ผมก็เลยเอาของ Mark 6 Mark 7มาใส่เนี่ย นะฮะ ก็ดูดีเลยนะครับ เข้ากับตัว Damage มันเลยนะฮะ ถ้ามายืนคู่นะ ผมแนะนำนะ ตัวRescue กับตัวนี้นะครับ ก็เข้ากันเนาะเพราะมันไม่มี damage ทั้งคู่นะ ยืนแล้วก็สวยๆเลย นะครับ ก็แนะนำนะ ให้เก็บ <laughs> ในส่วนนี้นะครับ ครับ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆครับว่าจะสวยแค่ไหนครับ มาถ่ายใกล้ๆนะฮะในส่วนของตัว damage นะฮะเนี่ยฮะ แนะนำนะครับ ให้เอา หน้า damage มาใส่ถึงจะสวยนะ ผมว่านะฮะ แล้วก็ตัวเนี้ยควรมีเลยนะครับ ยืนใส่ฐานก็สูงแล้วนะ เพราะว่าต่างกันแค่ไม่กี่เซนนะ 2-3 เซนเอง นะครับ ในส่วนนี้นะ ตัวนี้ผมก็เอาของ Mark ถ้าจำไม่ผิด Mark 7มั้งมาใส่นะฮะ มือไอพ่นนี่ก็สวยเลยนะครับ มือปล่อยพลังนะครับ ก็แนะนำนะครับให้ แล้วแต่คนชอบเนาะเอามาใส่มาทำท่าต่างๆนะครับ ให้มันสวยงามนะครับ ก็ จัดไปนะในส่วนนี้นะครับ ซื้อตอนลดราคาก็ถูกจริงๆครับ ครับ คลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย สวัสดีครับ
สำหรับผู้ที่สนใจกาแฟกุหลาบนางฟ้า กาแฟเพื่อสุขภาพนะคะ โดยเราจะแปะลิงก์การสั่งซื้อไว้ให้ข้างล่างค่ะ จากปกติราคา 250 บาท เราลดให้ทันที 50 บาท เหลือกล่องละ 200 บาท ส่งฟรีค่ะ
อยากแต่งต้องได้แต่งนะคะทุกคน บริการเช่าสินสอดพิสูจน์แล้วผู้ใช้บริการมากกว่า 200 ราย รีวิวเพียบเชื่อถือได้ไม่เทงานแน่นอนค่ะ ความลับลูกค้าคือความลับของเราเหมือนกันเนาะ จะเช่าสินสอดเท่าไหร่ว่ามาเลยจ้า